สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออิงนะคะ มาจากภาควิชาภูมิศาสตร์ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ก็กำลังอ่านแผนที่อยู่นะคะ น้องๆหลายคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับการอ่านแผนที่ทำแผนที่หรือเขียนแผนที่อย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ภูมิศาสตร์นะคะมีอะไรมากกว่าที่น้องคิดอีกค่ะ ภูมิศาสตร์ในความเข้าใจของหลายๆคนนะคะ น้องๆเองหรือพี่เองเคยสงสัยค่ะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยเรียนเกี่ยวกับการทำแผนที่เขียนแผนที่หรือว่าท่องจำพวกชื่อประเทศชื่อเทือกเขาแม่น้ำอะไรอย่างนี้เพียงอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ถ้าน้องๆได้มาเรียนภูมิศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์นะคะ น้องๆจะได้พบกับมุมมองใหม่ๆของการเรียนภูมิศาสตร์ค่ะ ถ้าน้องๆสนใจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ นี่เลยค่ะ ภูมิศาสตร์ด้านเทคนิคค่ะ น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการทำแผนที่ GIS หรือภูมิสารสนเทศ GPS แล้วก็การ ตีความภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ ความจริงความรู้ด้านนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆตัวน้องๆมากเลยค่ะ ก็อย่างเช่นเครื่อง GPS ที่นำทางในรถยนต์นะคะ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ใช้ความรู้ด้านภูมิศาสตร์เข้ามาประยุกต์ช่วยค่ะ การเรียนภูมิศาสตร์นะคะ ไม่ใช่แค่การท่องตำราเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เรามีห้องแลบแล้วก็อุปกรณ์อยู่มากมายนะคะ รอให้น้องๆได้ใช้กันค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ พี่ก็ทำงานอยู่ในห้องแลบค่ะ นอกจากการเรียนนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ ที่น่าสนใจรอน้องๆอยู่ค่ะ ชาวภูมิศาสตร์ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพี่นัทจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นัทเองค่ะ ตอนนี้พี่นัทกำลังใช้กล้อง Miller Stereoscope นะคะ เพื่อดูภาพถ่ายทางอากาศให้เป็นภาพสามมิติค่ะ กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตีความภาพถ่ายทางอากาศ แต่นอกจากการเรียนในห้องเรียนนะคะ ชาวภูมิศาสตร์ยังได้เรียนนอกห้องเรียน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆต่างๆ มากมายเลยค่ะ การเรียนนอกห้องเรียนที่ภาครายวิชาค่ะ เช่น วิชา GPS เราจะได้ใช้เครื่อง GPS ออกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อพล็อตจุดและนำข้อมูลกลับมาประมวลผลในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือวิชาการตีความภาพถ่ายดาวเทียม หลังจากตีความด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว เราก็จะออกไปยังสถานที่นั้นๆ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำในการตีความค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจและพลาดไม่ได้คือทริปภาคประจำปีค่ะ นักศึกษาภาควิชาภูมิศาสตร์ทุกชั้นปีจะไปทัศนศึกษาร่วมกัน อย่างที่พี่นัทได้ไปเหนือจรดใต้เลยค่ะ ทั้งเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ไปดูหินน้ำตก น้ำพุร้อน ล่าสุดพี่นัทก็ไปกระบี่ ไปดำน้ำดูปะการังค่ะ ความจริงความรู้เหล่านี้เราได้เรียนในวิชาต่างๆแล้วนะคะ แต่ในทริปภาคประจำปีเนี่ยทำให้เราได้รับความรู้จากสถานที่จริงค่ะ กิจกรรมวิชาการที่ถือว่าเป็นที่สุดของชาวภูมิศาสตร์ คือการประชุมวิชาการนักศึกษาภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศแห่งประเทศไทยค่ะ นักศึกษาภูมิศาสตร์จากทั่วประเทศจะมาแข่งขัน และร่วมแลกเปลี่ยนผลงานทางวิชาการ พี่นัทและเพื่อนๆเคยคว้ารางวัลมาด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นอกจากน้องๆจะได้รับความรู้ด้านภูมิศาสตร์แล้ว น้องๆยังจะมีเพื่อนใหม่จากทั่วประเทศเลยค่ะ นอกจากนี้ชาวภูมิศาสตร์ยังมีกิจกรรมจิตอาสา เช่น สร้างฝายปลูกปะการังทำห้องสมุดโรงเรียน โดยเปิดโอกาสให้เพื่อนๆจากภาควิชาอื่นๆ ได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ นักศึกษาภาควิชาภูมิศาสตร์ ต้องฝึกงานอะไร หรือจบแล้วทำงานอะไรได้บ้าง ไปคุยกับพี่อิงกันเลยค่ะ
การฝึกงานทางด้านภูมิศาสตร์นะคะ สามารถฝึกงานทั้งในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ อย่างพี่นะคะเคยฝึกงานที่กรมแผนที่ทหารนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐค่ะ พี่เคยฝึกที่กองภูมิศาสตร์ทำงานด้าน GIS โดยตรงค่ะ
ส่วนการทำงานนะคะก็สามารถทำงานได้ทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ทางภาครัฐนะคะ เช่น กรมพัฒนาที่ดิน กรมแผนที่ทหาร กรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทาน แล้วก็กรมป่าไม้ค่ะ
ทางด้านเอกชนนะคะก็จะเป็นบริษัทที่ผลิต GPS โดยตรงนะคะ หรือจะทำด้านโลจิสติกก็ได้ หรือด้านโทรคมนาคมเองก็ยังทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังหาที่เรียนนะคะ อย่าลังเลที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในภาควิชาภูมิศาสตร์ค่ะ
พี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ แล้วเจอกันค่ะ